ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะฮะ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมนะครับ เกี่ยวกับการรักษาหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ ใครก็ตามนะครับที่เปิดมาเจอคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ถือว่าท่านผู้ชมนั้นโชคดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการสอนเทคนิคในการรักษาตัวเองนะครับ ให้หายจากอาการหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ คราวนี้เรามาคุยกันก่อนว่าไอ้หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนั้นมีอาการเช่นไรนะครับ อาการของมันก็คือจะมีอาการปวดหลังครับ แต่อาจจะปวดมากหรือไม่มากก็แล้วแต่คนนะครับ พอมันปวดปุ๊บเนี่ยมันจะล้าวไปที่เบ้าก้นครับท่านผู้ชมล้าวไปที่เบ้าก้น ปวดในเบ้าก้นครับซ้ายขวาหรือไม่ก็ปวดที่ก้นกกนะครับ จากนั้นก็จะลามไปที่ขาครับล้าวลงขาจะทำให้เกิดอาการชาฝ่าเท้านะครับ หรือไม่ก็ชาขานะครับ อาการจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมจะรู้สึกว่าปวดขัดบางคนปวดไม่มาก บางคนปวดมากแล้วแต่นะครับ แต่ในเมื่อมันหนักขึ้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะเดินได้ไม่ไกลนักนะครับ เดินไปประมาณสัก5 เมตรเนี่ยจะต้องนั่งละเพราะมันปวดหลังนะฮะแล้วปวดขามากนะครับทำให้ต้องนั่งนะครับ ใครที่เป็นหนักๆเนี่ยก็จะเดินสั้นลงกว่านั้น หลังจากนั้นจะต้องนั่งนั่งจะรู้สึกว่าหายปวดนะครับ ก็เลยนั่ง แต่ถ้าเกิดอาการหนักมากกว่านั้น นั่งก็เอาไม่อยู่แล้วครับ นั่งก็ปวดครับ ไม่รู้จะทำไงนอนฮะ นอนเนี่ยเบาสุด ปรากฏว่าพอนอนเบาสุดปุ๊บ ก็ติด ไม่อยากลุกแล้วครับ พอลุกมันปวดแค่ลุกหลังตั้งเนี่ยนั่งก็ปวดแล้วนะครับ ปวดจะทรมานมากๆไม่ใครไม่เป็นไม่รู้นะมันจะโคตรทรมานเลยนะครับ ก็กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปเลยนะครับ เพราะว่า นอนอย่างเดียวฮะเพราะมันปวดเช่นผมเนี่ยผมก็นอนอย่างเดียวมาประมาณ 3-4 เดือนนะครับ นอนติดเตียงเลยจะทำอะไรก็ลำบากคลานเข้าห้องน้ำกินข้าวบางทีก็ต้องนอนกินนะเพราะมันปวดมากๆเลยครับมันเหมือนกับกระดูกสันหลังก็ทิ่มกันนะครับ จึกปวดแล้วก็ล้าวไปที่ขานะครับ ปวดอย่างมากเลยทรมานมากนะครับทีนี้ มันเป็นได้เนี่ยก็เพราะว่าไอ้หมอนรองกระดูกนะครับ มันเป็นไหลไปทับเส้นประสาทท่านผู้ชม ในกระดูกคนเราหลังมันจะมีหลายข้อนะครับ มีกระดูก มีวุ้นนะรองกระดูกอยู่ทุกข้อครับ เป็นวุ้นนะฮะ มันทำให้กระดูกนั้นนะทรงตัวได้และกระดูกไม่ชนกันนะครับไอ้วุ้นตัวนี้แหละครับมันจะไหลออกไปครับวืด ไหลออกไปครับไปทับเส้นเลือดเส้นประสาททำให้เราเกิดอาการพวกนี้ครับทับเส้นประสาทก็ปวด ทับเส้นเลือดก็ชานะครับ ทับมากๆเข้าขาเนี่ยเลือดส่งไปเลี้ยงไม่ได้มากใช่ไหมขาก็จะรีบลงรีบลงครับเพราะว่าเลือดไปเลี้ยงขาไม่พอครับ พอนานเข้าเอาขามาเทียบกันดูปรากฏว่าขาเล็กกว่ากันไปข้างหนึ่งแล้วนะครับ ขาเล็กกว่ากันนะ โอกาสที่จะเป็นผู้พิการสูง บางคนขาชาเท้าชาจัด ขี่รถไปทำบุญที่วัดพอไปถึงวัดปุ๊บ ลงจากรถรองเท้าหายไปข้างหนึ่งไม่รู้ตัว จริงๆนะฮะรองเท้าหายไปข้างทำไงดีอะโอ้โหมันชาเผลอๆขากลับมาเอารองเท้าคนอื่นกลับบ้านไปเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็เตือนไว้นะฮะว่าถ้าใครเป็นเนี่ยต้องระมัดระวังตัวนะครับคราวนี้วิธีรักษาท่านผู้ชม อ่ะหลายคนบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งรักษาถามก่อนแล้วทำไมมันไหลออกไปได้อะ มันไหลออกไปได้ก็เพราะว่าเราทำอะไรซ้ำซากท่านผู้ชมเรา ยืนนานเกินเรานั่งหลังค่อมนานเกินมันเกิดการซ้ำซากเรายกของมากเกินยกของหนักมากเกินผมจะยกตัวอย่างให้นะนั่งหลังค่อมนานเกินนะครับทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะทำงานเกี่ยวกับเย็บปักถักร้อยเป็นแม่ค้ายืนนานเกินเสริมสวยเป็นช่างตัดผมเป็นช่าง ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างนั่งรถแท็กซี่ขับรถแท็กซี่อะไรพวกนี้นะจะเป็นกันเยอะจะเป็นเยอะนะครับจะมีอาการที่ผมบอกนะเพราะว่านานเกินไปนานแค่ไหนวันหนึ่งประมาณ 2-3 ชั่วโมงวันหนึ่งนะนานถึง 2-3 ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นการนั่งนานยืนนานนะครับแล้วติดต่อกันเป็นระยะเวลา7ปีนะฮะประมาณละ5ปี7ปีเนี่ยมันจะเป็นแล้วครับจะเป็นเลยครับแล้วแต่ว่าใครจะเป็นมากเป็นน้อยนะครับคราวนี้ท่านผู้ชมเข้าใจแล้วนะผมพูดไปเข้าใจหมดเนาะว่า อาการเป็นแบบนี้เกิดจากหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท ที่หมอนกระดูกไหลออกไปได้ก็เพราะว่าเราทำอะไรซ้ำซากเกินไปนะนั่งนานยืนนานเกินไปบางคนก็เป็นจากอุบัติเหตุครั้งเดียวเช่นการกระแทกรถล้มรถชนเล่นกีฬาที่มันเกิดการกระแทกกีฬาอะไรก็ตามที่มันเกิดการกระแทกบ่อยๆนะครับเช่นตะกร้อ วอลเลย์บอลบาสเกตบอลฟุตบอลอะไรพวกนี้ที่มันเกิดการกระแทกมันส่งผลให้เป็นแม้กระทั่งการวิ่งนะวิ่งปัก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 เงี้ยหลังกระแทกตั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 กมีโอกาสเป็นนะครับอ่ะ ครบกระบวนแล้วรู้แล้วว่าเกิดจากอะไรเนาะอะไรทำให้เกิดเนาะมาวันนี้วิธีรักษาท่านผู้ชมวิธีรักษาในเมื่อกระดูกเราเนี่ยมันมีหมอนรองแล้วหมอนตัวนี้เป็นเจ้าปัญหาไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทคือไหลออกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทเราจะดึงมันกลับมาที่เดิมครับ ถ้าเราสามารถดึงมันกลับมาได้มันก็จะคลายเส้นเลือดเส้นประสาท เราก็จะหายเข้าใจง่ายไหมโคตรง่ายเลยเนาะไม่ต้องไปศึกษาอะไรละนี่แหละคือต้นเหตุหมอนรองกระดูกทับเส้นเลือดเส้นประสาททำให้เกิดเราต้องดึงกลับ แล้วจะทำยังไงล่ะถึงจะดึงกระดูกให้มันอ้าออกให้ได้แล้วมันถึงจะกลับ ผมจะสอนเนี่ยนะครับดึงให้ดังกรึบให้มันดังกรึบกระดูกก็จะแยกออกจากกันหลายๆข้อนะครับมันก็จะย้อนกลับทุกข้อเพราะเราไม่รู้ว่ามันไหลออกไปจากข้อไหนนะเราจะสุ่มเอานะอ่ะดูนะวิธีรักษานะครับ1เราจะต้องอ้าขาอย่างผมเนี่ยให้มั่นคง45องศานะครับจากนั้นให้เอา มือนะครับนิ้วชิดติดกันนะฮะแล้วหันเข้าหากันอย่างนี้นะครับ ไว้ที่ง่ามขาแบบนี้นะฮะไว้ง่ามขาแบบนี้นะครับ จากนั้นก้มไปครับ ก้มไปแล้วดันแขนสองข้างให้ตรงแบบนี้ ก้มลงไปแล้วดันแขนสองข้างให้ตรงแบบนี้นะครับ แล้วก็โยกครับ โยกแรงๆนะฮะนับ1ถึง30ครับโยกไปครับ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้ง6ครั้ง7ครั้ง8ครั้ง9ครั้ง10ครั้ง ให้ครบ30ครั้ง เวลาท่านผู้ชมโยกขึ้นโยกลงเนี่ยอย่ากกั้นลมหายใจนะครับอย่ากกั้นลมหายใจแล้วแขนท่านผู้ชมสองข้างจะต้องตรงนะครับ แล้วท่านผู้ชมทำได้แล้วเนี่ยมันจะเกิดเสียงกระดูกสันหลังลั่นนะครับดันกรึบก็นั่นแหละครับมันลั่นออกจากกันกรึบหมอนรองกระดูกจะเข้านะครับ ในกรณีที่จะทำเนี่ย ดูเหมือนง่ายแต่เวลาทำโคตรยากเลยเพราะว่าแขนมันไม่ตรงนะครับคนที่ทำแรกๆแขนจะงอท่านผู้ชมแขนไม่สามารถเข้าไปข้างในได้จึงเข้าใจว่าแขนยาวไปไม่สามารถเข้าไปได้ที่จริงเอาเข้าไปได้นะครับแต่เราจะต้องค่อยๆฝึกฝนให้เชี่ยวชาญให้ชำนาญแล้วมันก็จะค่อยๆตรงนะครับทำกี่ครั้งล่ะ30 ครั้งที่ผมบอกแล้วทำตอนไหนบ้างทำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน4เวลานะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน4เวลาแรกๆไม่ต้องทำแรงค่อยๆทำไปในเดือนแรกฝึกทุกวันเดี๋ยวแขนมันจะเริ่มตรงเองแรกๆแขนไม่ตรงนะฟังดีๆนะครับแรกๆแขนไม่ตรงนะครับค่อยๆฝึกไปเรื่อยแขนจะเริ่มตรงในระยะเริ่มแรกที่ฝึกเนี่ย1เดือนแรกจะมีอาการเจ็บปวดมากจะปวดมากกว่าเดิมนะท่านผู้ชม พยายามตั้งสติและผ่านตรงนี้ไปให้ได้บางคนนะคิดว่ามาผิดทางนะยิ่งทำยิ่งเจ็บไม่ไหวละล้มเลิกดีกว่า กลายเป็นล้มเหลวไปเลยนะครับเพราะฉะนั้น อย่าพึ่งนะฮะท่านผู้ชมเจ็บให้ฝึกไปเรื่อยให้ครบ3เดือนก่อนแล้วท่านผู้ชมจะเห็นความเปลี่ยนแปลงมันจะดีขึ้นเป็นลำดับแล้วท่านผู้ชมก็จะหายในที่สุดนะครับอ่ะพอมาถึงตรงนี้ผมจะบอกว่าท่านี้มีเคล็ดลับทั้งหมด3ข้อนะครับข้อที่1แขนต้องตรงข้อที่1แขนต้องตรงนะฮะพอก้มลงไปเนี่ยซ้ายขวาอย่าลืมนะนิ้วชิดติดกันหันเข้าหากันอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก้มไปนะฮะแขนต้องตรงเห็นไหมแขนซ้ายขวาผมต้องตรงพอตรงก็โยกครับ โยกกระดูกลั่นเนี่ยลั่นละ30 ครั้งนะครับเวลาทำแขนต้องแนบลำตัวครับตรงแนบลำตัวซ้ายขวาข้อแรกอย่าลืมแขนต้องตรงแต่ทำไมมันไม่ตรงล่ะ เวลาทำอ่ะ คืออย่างที่ผมบอก1เดือนแรกแขนจะไม่ตรงค่อยๆฝึกไปครับเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน4เวลาทุกวันนะฝึกไปเรื่อยๆพอครบเดือน2เดือนมันจะเริ่มตรงเองคราวนี้ไม่ต้องหนักใจนะครับข้อแรกผ่านไปข้อที่2อย่ากั้นลมหายใจท่านผู้ชมเวลาทำนั้นน่ะมันจะเจ็บมากนะท่าที่ผมสอนเนี่ยมันเจ็บโคตรเลย ตอนเจ็บอะเรามักจะกั้นลมหายใจเพราะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะมันจึงเกร็งและกั้นเราจะไม่เกร็งไม่กั้นเราต้องฝึกทำไมต้องไม่เกร็งไม่กั้นดูนิ้วนะฮะผมเนี่ยดึงนิ้ว เพราะผมเกร็งอยู่นะผมดึงผมหักผมเกร็งมันไม่ดังเห็นไหมแต่ถ้าเกิดผมไม่เกร็งปล่อยตัวธรรมดา ดังไหมดังไหม ดังทุกข้อเพราะไม่เกร็งไม่กั้นนั่นเองนะฮะก็คือหลักการเดียวกันอย่าเกร็งอย่ากั้นลมหายใจมันก็จะดังนะครับข้อ1ข้อ2จำไว้ให้ดีนะครับข้อสุดท้ายครับทำแรงๆท่านผู้ชมจะต้องโยกแรงๆเมื่อท่านผู้ชมมั่นใจแล้วว่าแขนตรงแล้วสองข้างไม่กั้นลมหายใจแล้วนะครับ2ข้อผ่านแล้วให้โยกแรงๆครับแรงๆเลยฮะ ซึ่งข้อที่3เนี่ยเอาไว้ทำในเดือนที่2ที่3ก็ได้นะครับเดือนแรกเนี่ยทำเบาๆไปก่อนฝึกแค่แขนตรงอย่ากั้นลมหายใจฝึกแค่นี้ก่อน ท่านผู้ชมฝึกจนเชี่ยวชาญเสร็จปุ๊บมั่นใจแล้วในเดือนที่2ที่3ทำข้อที่3ก็คือทำให้แรงๆโยกแรงๆเลยครับปึ๊บปึ๊กปึ๊ก มันจะเกิดนี่ฮะ มันไม่มีแรงตอนแรกในเดือนแรก มันไม่มีแรงที่จะงัดกระดูกออกแล้วเราทำแต่เมื่อเราใส่แรงเข้าไปแล้วครับบึก มันจะงัดออกนะฮะทุกข้อเลยกรึบมันจะดังเป็นลูกระนาดนะครับกรึบ หมอนรองกระดูกก็จะไหลกลับแล้วท่านผู้ชมก็ค่อยๆหายเป็นลำดับลำดับลำดับ ง่ายไหมฟังเหมือนง่ายเนาะแต่เวลาทำมันยากมากเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะต้องมุ่งมั่นที่จะทำนะครับอย่าขี้เกียจพยายามขยันทำเจ็บก็ต้องอดทนทำไปเรื่อยๆมีผู้คนที่ทำท่าผมเนี่ยหายมากมายเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นในประเทศต่างประเทศหายกันเยอะมากนะครับท่านผู้ชมลองอ่านคอมเมนต์ก็ได้ใต้คลิปนี้จะมีคอมเมนต์ที่ท่านผู้ชมทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายจะมาลงคอมเมนต์ให้ท่านผู้ชมก็อ่านจะมีกำลังใจมากส่วนคนที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายผมก็ขอกรุณานะครับให้ท่านผู้ชมมาลงคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าท่านผู้ชมทำแล้วดีขึ้นจริงๆทำแล้วหายจริงๆผู้ป่วยท่านใหม่ที่เข้ามานะเขาก็จะได้มีกำลังใจเหมือนท่านผู้ชมคืออยากจะหายเหมือนกันนะเพราะโรคนี้ใครไม่เป็นไม่รู้นะครับมันโคตรทรมานมันปวดแบบอธิบายไม่ถูกนะใครเห็นก็เหมือนกับว่าเราออเซาะเหมือนกับเราแบบ อะไรไม่เห็นเป็นไรเลยทำไมต้องโอดโอยอะไรเงี้ยมันเจ็บจริงๆฮะไม่มีใครรู้หรอกนอกจากตัวเราหรือไม่ก็ผู้ป่วยที่ป่วยเหมือนกันนะถึงจะรู้นะครับ หยุดห้ามเหยียบ ห้ามนวด ห้ามไปกระแทกห้ามไปทำอะไรก็ตามตรงบริเวณสันหลังอย่าทำนะครับเพราะว่าคนที่ทำบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นมันจะทำให้หมอนรองกระดูกปิ้นออกไปอีกนะครับท่านไปเหยียบไปนวดไปทุบไปอะไรก็ตาม เพราะว่าเขาไม่รู้จริงๆนะฮะ คราวนี้ตอนทำมันจะสบายมากเลยในวันที่2ที่3นะพอไปทำเสร็จปุ๊บเอ้ยวันที่2ที่3ผมรู้สึกดีจังเลยใช่แล้วเนี่ยแต่พอวันที่4เท่านั้นแหละครับ มันจะทรุดเลยฮะมันจะหนักขึ้นเลยนะแล้วท่านผู้ชมก็คิดว่าเฮ้ยต้องไปเหยียบอีกต้องไปนวดอีกต้องไปกระทืบอีกเพื่อให้มันรู้สึกดีมันยิ่งไปกันใหญ่เลยนะไม่เชื่อลองสังเกตดูนะเพราะฉะนั้นอย่าทำนะฮะเชื่อผมนะฮะทำที่ผมสอนนี่แหละหายแน่นอนหาย 100% ขอให้ท่านผู้ชมเชื่อมั่นแล้วก็ค่อยๆทำไปค่อยๆฝึกฝนไปให้เกิดความเชี่ยวชาญฝึกจนเหมือนกับเราหักนิ้วจนเชี่ยวชาญแล้วท่านผู้ชมก็จะทำได้อย่างสบายนะฮะ1แขนตรง2ไม่กั้นลมหายใจ3ต้องทำแรงๆแค่3ข้อแค่3ข้อเท่านั้นนะครับอ่ะต่อไปเป็นเทคนิคพิเศษที่ผมฝากท่านผู้ชมนะใครก็ตามที่ทำแขนตรงไม่ได้นะครับให้เอาผ้าขาวม้ามา เอาผ้าขาวม้ามาพาดที่ก้นนะฮะแล้วมัดไว้ที่ข้างหน้า พอผ้าขาวม้ามัดเสร็จปุ๊บมันอยู่ที่ก้นนะแล้วมามัดข้างหน้าให้เอามือจับผ้าขาวม้าไว้แน่นๆนะครับแล้วใช้อุ้งมือสองข้างดัน อย่างนี้ฮะ โยกเข้าไป 30 ครั้ง เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับมันจะทำง่ายขึ้นเพราะผ้าขาวม้ามันจะทำให้เรามั่นคงขึ้นนะครับใช้ผ้าขาวม้าได้นะครับข้อสุดท้ายเวลาลุกขึ้น คือผมชำนาญแล้วเวลาผมทำเนี่ยนะผมทำเนี่ยผมชำนาญใช่ไหมเวลาผมลุกผมก็ลุกเลยครับเพราะว่าผมชำนาญและผมก็หายแล้วนั่นเองนะครับแต่คนที่เป็นหนักอยู่หรือเป็นหนักมากๆหรือผู้สูงอายุนะแล้วแต่นะเวลาทำนะท่านผู้ชม ก้มไปทำแขนตรงสองข้างพอทำครบ30 ครั้งแล้วหรือมากกว่านั้นแล้วแต่นะตอนลุกนะท่านผู้ชมให้ย่อเข่าไปข้างหน้าหน่อยนึงซึบ ย่อเข่าไปข้างหน้าตัวตรงแล้วค่อยๆลุกขึ้นอย่างช้าๆ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับมันจะปลอดภัยมากจะไม่หน้ามืดอย่ากั้นลมนะถ้ากั้นลมหน้ามืดนะฮะดูอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โยกมาให้ครบ30 ครั้งจากนั้นพอจะลุกให้ยกเข่าย่อเข่าไปข้างหน้าอย่างนี้ครับฟึบ แล้วค่อยๆลุกขึ้นตัวตรงนะฮะ ยืน ทำทุกวันท่านผู้ชมอาการดีขึ้นเป็นลำดับ 100% และจะต้องหายอย่างแน่นอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เมื่อท่านทำดีหรือหายแล้ววันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับผม